ครับจากนัดนะครับ วันนี้ก็อยู่ที่สาขาใหม่นะครับ พามาชมรถนะครับที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับ สาขาใหม่นะครับ ก่อนถึงตัวอำเภอวังสามหมอ 7 กิโลเมตรนะครับ ร้านเราชื่อร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับ สาขาใหม่นะครับ ตั้งอยู่บริเวณหมู่บ้านโพงามนะครับตำบลหนองยาไซอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ ตอนนี้หน้าร้านออฟฟิศเราก็ประมาณ 70%แล้วนะครับ ปรับพื้นที่นะครับ วันนี้ก็มีเอารถเข้ามานะครับ เป็นยันม่า39 แรงม้านะครับ มา 2 คันนะครับ แล้วก็ด้านบน M8540 ก็ติดจองแล้วนะครับ ใครที่สนใจนะครับ อยากได้รถไถมือ 2 สภาพดีๆ ไว้ใช้หรือว่าอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ ก็สามารถเดินทางนะครับ เข้ามาดูรถมาทดลองขับดูได้นะครับ ร้านใหม่เราตั้งอยู่เส้นศรีธาตุวังสามหมอนะครับ ออกจากศรีธาตุ 13 กิโลเมตรนะครับ หรือว่าออกจากวังสามหมอ 7 กิโลเมตรนะครับ ใครสนใจนะครับ ฝากเบอร์โทรไว้นะครับ รถทุกคันผมขายเป็นเงินสด แล้วก็สามารถออกผ่านธกสได้นะครับ ที่ 0918611191 นะครับ มาคันแรกครับ มาจัดโปรนะครับ สาขาใหม่กันนะครับ ตัวนี้เป็นคูโบต้านะครับ MU 4902 นะครับ หลักๆเลยคันนี้เปลี่ยนยางให้ใหม่ครับ เก็บสีคันล่างเรียบร้อยนะครับ อันนี้ MU 49เอามาปรับดินมาดันดินคู่กับ M95 นะครับ ถ้าใครติดตามผมนะครับ คันนี้ อุปกรณ์ได้ด้านหน้านะครับ แล้วก็ได้หางนะครับ ผมขายจัดโปรนะครับ คันนี้อยู่ที่ 450,000 บาทแล้วกันนะครับ 450,000 บาทอุ้ยราคาคุ้มเลยนะ จากราคา เกือบ 500,000นะครับ MU 49นะครับ ตัวนี้เป็นรถจดทะเบียนปี 62 ด้วย อ่ะใครที่สนใจนะครับ รถใช้งาน ดูชั่วโมงการทำงานครับ คันนี้ 3,013 ชั่วโมงการทำงานนะครับ เก็บสีให้เรียบร้อยครับ เปลี่ยนยางหน้าให้แล้ว 1 คู่นะครับ ใครสนใจ MU 4902 ครับ ตัวนี้แผ่นหลังคาใหม่ด้วยนะครับอ่ะอุปกรณ์ 2 ชิ้นครับ ราคา 450,000 บาทนะครับ คันแรกนะ คันที่ 2 ครับ L4708 ตัว DT นะครับ จากราคา 400,000 ครับ ตอนนี้ปรับลดราคาเหลือ 390,000นะครับ คันนี้เช็คสภาพร้อยนะครับ เป็นเช็คร้อยยางใหม่ทั้ง 4 เส้นนะครับ เช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวใหม่ทั้งระบบนะครับ ใบผานเปลี่ยนใหม่นะครับ ตัวนี้เปลี่ยนใหม่ทุกใบเลยนะครับ ใบผานหน้าใบมีดใหม่นะครับ เก็บสีใหม่รอบคันครับ สติกเกอร์เบิกศูนย์ใหม่นะครับ ตัวนี้ 1,531 ชั่วโมงการทำงาน รถจดปี 55 ครับ ไส้กรองอากาศนอกในเปลี่ยนใหม่นะครับ ชุดท้ายใหม่ทั้งหมดครับ ตัวนี้ราคาเพียง 390,000ครับ คุ้มๆเลยนะครับ ตัวนี้ 390,000 บาทนะครับ มาอีกหนึ่งคันครับ เป็นรถ ยกมันสำปะหลังนะครับ แล้วก็จะมีใบมีดแบบคันโค้งให้นะครับ คันนี้ ขายที่ราคา 369,000 บาทครับ เป็น L4708 SP นะครับ มีใบดัน มีหาง นะครับ มี ตัวยกมันสำปะหลังคุ้มๆนะครับ คานเป็นแบบคานโค้งนะครับ พอดีผมถอดไว้ที่ร้านในนะครับขายตามสภาพนี้นะครับ ไม่มีเก็บงานเพิ่มเติมนะครับ 369,000 บาทครับ 369,000 บาท L3608 SP นะครับ ติดตัวยกมันสำปะหลังกระบอกคู่ด้วยนะครับแต่ว่า ตัวกระบอกเนี่ยมันจะมาใช้กับตัวนี้นะครับ ถ้าจะใช้ตัวยกก็ไม่สามารถใช้คานล่างได้นะครับถัดมาครับ คันนี้เป็นรถตักนะครับคูโบต้า L4018 ตัว DT นะครับ อุปกรณ์ชุดตักพร้อมถังถ่วงอยู่ 47 นะครับ ยางประมาณ 60% นะครับ ยางไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นะครับ แต่ใครที่จะ หาไปไว้ตักนะครับ ไปยกมันสำปะหลังนะครับ หรือว่าไปตักหินตักปูนตักทรายครับ ตัวนี้ใช้ดีเลยนะครับ คันนี้ใช้งานน่าจะ 3,000 กว่าชั่วโมงครับท่อนคลัตช์ตัดแล้ว 3,331 ชั่วโมงการทำงานนะครับ หลังคาเป็นแบบ outdoor sunroof นะครับ คันนี้จาก 389 นะครับ ผมปรับลดราคาเหลือแค่ 370,000 บาทนะครับ ตัวนี้ 370,000 บาท เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบนะครับ ตัวนี้รถปี 2563 ถัดมาครับสวยๆ ยันมาพิมพ์เป็นยันมาตัวนี้เป็นล้อขาวนะครับ แต่เป็นรุ่นดุมใหญ่นะครับ ตัวนี้รถปี 60 เด้อ รถปี 60 สภาพถือว่าสวยเลยนะครับ สวยเลย คันนี้ผมให้อุปกรณ์ด้านหน้านะครับ แล้วก็ เป็นผานใหม่นะครับนะ ให้ผานใหม่เลยนะครับ ราคาคุ้มๆนะครับ รวมเช็ครวมเก็บงานให้ 275,000 บาท ส่วนถ้าใครซื้อตามสภาพนี้นะครับ ไม่เอาหางนะครับ เพราะรถผมมาตัวเปล่านะครับ เดิมๆแบบนี้ไม่เอาหาง ผมคิดแค่ราคา 240,000 เด้อ 240,000 ถ้าเอาหางใหม่เช็คด้วย 275 นะครับ ตัวนี้ก็คือตามสภาพนี้นะครับ 240,000 รถใช้งาน นะครับ เดี๋ยวดูชั่วโมงการทำงานนิดนึง 4,331 ชั่วโมงการทำงานครับ รถสวยเลยนะครับท่อนคลัตช์ไม่เคยตัดเลี่ยมๆเลยดูนะครับ สีคานนะครับ รถบอกเลยครับ ไม่เคยลงน้ำนะครับคันนี้นะครับ ดูคานล่างก็รู้ครับ รถ ล้อไม่ดำครับ แค่เหลืองไม่ธรรมดาครับ ล้างออกก็สีขาวแล้วครับ ถัดมาตัวนี้เป็นยันมาพรีเมียมนะครับล้อทองนะครับ สวยๆเหมือนกันครับ ตัวนี้ ตัวพรีเมียมล้อทองอุปกรณ์ด้านหน้าแล้วก็หางนะครับ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ 289,000 บาทครับ 289,000 นะครับ สวยๆครับ เดี๋ยวผมเช็คล้างทำความสะอาดขัดสีให้นะครับ รถเพิ่งลงนะครับ รถเพิ่งมาก็เอาลงไว้หน้าร้านใหม่เลยนะครับ ก็เอาไปไว้ที่ร้านหลักเราแค่คันเดียวนะครับ ยันมา39 แรงใครสนใจนะครับ มีทั้งโฉมล้อขาวโฉมพรีเมียมนะครับ ก็สามารถมาดูกันได้นะครับ ตัวนี้ 289,000 บาทนะครับ มาอีกหนึ่งคันครับ ตัวถูกนะครับคูโบต้า KRT 140 พัทอุปกรณ์ครบๆคุ้มๆยางใหม่ 4 เส้นครับ คันนี้เช็คแบตให้เรียบร้อยนะครับ ใส่แบตอุปกรณ์ 4 ชิ้น มีใบดัน มีหาง 3 แล้วก็จะมีกระบอกช่วยยกแล้วก็ล้อเหล็กนะครับ อุปกรณ์ 4 ชิ้นครบๆเลยนะครับ ใครสนใจคันนี้รถใช้งานอยู่ที่ 994 ชั่วโมงการทำงานนะครับ 994 ชั่วโมงมีเล่มครบนะครับ ตัวนี้ปี 54 จิ๋วแต่แจ๋วครับเล็กพริกขี้หนูคันนี้ราคา 135,000 จัดโปรเหลือ 130,000 ครับ 130,000 บาทถ้วนนะครับ ส่งฟรีนะครับ รถทุกคันส่งฟรี 300 กม.นะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดู M85 นี่ไปสปป.ลาวนะครับ ติดจองแล้วนะครับ ลูกค้าจะรับรถเดือนหน้าก็เลย เอาเข้ามาปรับพื้นที่นะรถผ่านแล้วนะครับ ปรับพื้นที่ก็ได้ M8540 เนี่ยแหละครับ คันนี้ก็ จบแบบเช็คสวยนะครับ จบแบบเช็คสวย จบอยู่ที่ราคา 600,000 700,000 กว่าบาทนะครับ รวมส่งรวมข้ามนะครับ ยางสวยทั้ง4เส้นนะครับ ถัดมาครับเราข้ามไปก่อนนะครับ คันนี้ติดจองไปแล้ว M85 รุ่นใหญ่ 95 ไม่มีแล้วนะครับ รถขุดครับ ตัวนี้เป็นรถขุด คูโบต้า KX 93-1 ตัวนี้มีลายแยกนะครับ รถปี 62 นะครับนี่รถปี 62 หรือ 60 เนี่ยแหละครับ แอร์ภายในใช้งานได้ปกตินะครับ สวยๆเลยยังไม่ได้ทันได้ล้างนะครับ ก็ใช้งานอยู่ตลอดนะครับ บูชมีหลวมบ้างนะครับ ตาม อายุการใช้งานเขานะครับบูชก็มีหลวมบ้างตามอายุการใช้งานเขาบูมไม่มีหักไม่มีเชื่อมนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ราคา 450,000 นะครับ 450,000 นะครับ เล่มชุดโอนครบนะครับ ตัวนี้อยู่ 450,000 บาท ดูบรรยากาศหน้าร้านเราหรือใครที่ หาอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ ผานยกล่องอยู่นี่มารับเองก็จัดโปรนะครับ มารับส่วนลดเลยตัวละ 1,500 บาทนะครับ ยกล่องปอยกล่องสยาม ยกล่องนาซา นะครับขุดมันปอเสรีขุดมัน ช่างเหน่งนะครับขุดมันปอเสรีนะครับขุดมันก็เริ่มต้นตั้งแต่ตัวละ 12,500 ผานพวน ตัวนี้จะอยู่ที่ พวงละ 10,000 เอ้ยไม่ใช่ตัวละ 35,000 นะครับ 35,000 นะครับหรือว่าจะเป็นโรตารี่ก็จะอยู่ฝั่งนู้นนะครับโรตารี่หางตัดหญ้ามีครบนะครับ ที่นี่ก็มีครบเหมือนกันนะครับ หรือใครที่อยากเข้าไปดูอุปกรณ์เยอะๆนะครับ ก็ ผมกำลังเร่งให้ครับกำลังเร่งที่จะเปิดร้านนี้เปิดสาขานี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เคลียร์ริ่งพื้นที่เรียบร้อยก็ เหลือเอารถบดมาบดอัด แล้วก็เอาหินคุกมาลงนะครับ เหลือเอาหินคุกเอาอะไรมาลงแล้วก็เทปูนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นออฟฟิศครับ ออฟฟิศแล้วก็ ตรงนี้จะเป็นที่ขายอะไหล่ครบวงจรนะครับ บ้านผมก็อยู่ข้างหลังครับ เสร็จแล้วแต่ยังไม่ทันได้ขึ้นครับ ยังไม่ทันได้ขึ้นบ้านใหม่ จะขึ้นสัญญาเดือน6เลยครับ จะขึ้นเดือน6เลย เพราะว่าเดี๋ยวรอทำรั้ว built-in เข้า แล้วก็ รอตกแต่งสวนอีกนิดหน่อยนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์นะครับ พวกอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ ผานขุดมันอยู่นี่หลายตัวเลย ผานขุดมันนะครับ ตัวนี้ของนาซ่า 14,500นะครับ มารับเองส่วนลดพิเศษ 1,000 นะครับ หางตัดหญ้า 28,500 นะครับ ของนาซ่านะครับ แล้วก็ จะเป็นโรตารี่ครับ เมตรหกตัวนี้ราคาอยู่ที่51,000นะครับโรตารี่สยามนะครับ มารับเองเหลือ46,000นะ ถ้านาซาไอฟาร์มเทคมารับเองเหลือ49,000นะครับ บรรยากาศหน้าร้านใหม่นะครับ ช่วงเช้าๆนะครับ วันหวยออกวันที่ 16 มีนา 2567 นะครับ ใครดูแล้วดูคลิปจนจบคลิปก็ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์นะครับ มาซื้อรถไถกับผมนะครับ รถหลายคันเลยนะครับ ช่วงนี้นะครับรีวิวทั้งหน้าร้านใหม่หน้าร้านเก่านะครับ สนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ 0918611191 นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรที่ 063 นะครับ 3130447 นะครับ ขอบคุณครับ